สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทักทายจากแคนาดานะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก แค่อยากมาคุยเฉยๆ ก็มีใครคิดถึงกันบ้างก็ทักทายกันมาได้นะคะ จอยก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ ไม่ได้ไปไหน ไม่มี plan ก็มานั่งเนี่ยค่ะ เครื่องดื่ม นั่งจิบเครื่องดื่มไปคนเดียววันๆ <laughs> เก็บตัวกักตัว ก็อันนี้น้ำ อ่า น้ำ น้ำมะม่วงค่ะ ไม่ได้ทำเองนะคะ ก็ซื้อมา แล้วก็เทใส่แก้ว <laughs> เดี๋ยวชิมให้ดู อร่อยอะค่ะ แต่มะม่วงนี้เป็นมะม่วงของเม็กซิโกนะคะ ไม่ใช่มะม่วงจากบ้านเรา หวานใช้ได้ค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะ ยังไม่ได้กลับไปทำงาน เราก็นั่งเหงาเหงาหงอยหงอยอยู่บ้านคนเดียวก็ชมดอกไม้ ไม่มีอะไรมาก ว่างจัด <laughs> ไงคะ ดอก อันนี้ดอก เรียกว่าอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ อ๋อ คาร์เนชั่นมั้งคะ จำไม่ได้เหมือนกัน ขอโทษนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าผิดนะคะ นี่ ชอบตัวนี้ค่ะ น่ารักดี เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ สตรอเบอรี่จอย ออกดอกแล้วด้วย เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ บานใหญ่แล้ว อันนี้สามดอกเลย ตื่นเต้นมากเลยค่ะ นี่ ดอกไม้กำลังจะบานละ ต้นหอม อยู่มุมนู้น นี่ค่ะ พริก ดอกเยอะมากเลยค่ะ เต็มไปหมดเลย แต่ไม่บานสักที แล้วนี่ก็ผักชีค่ะ ผักชีลาว กำลังขึ้นสวยเลยนะคะ แล้วก็ผักสลัด อืม กระถางเล็กๆไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ แล้วก็ผักชีฝรั่งย้ายออกมาจากต้นหอมนะคะ แล้วก็ผักสาระแหน่นี่ปลูกมาสี่ปีแล้ว ขึ้นมาตลอดเลย ว่างก็ปลูกผักวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ ว่างๆวันๆก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ รอแค่วันจะกลับไปทำงานเหมือนเดิม รอให้ที่ทำงานเขาติดต่อกลับมา เดี๋ยวเราก็กลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้ก็อยากมาทักทายเพื่อนๆทุกคน เป็นไงบ้าง คิดถึงกันบ้างไหม มีอะไรก็ทักทายกันมาได้นะคะ วันนี้จอยก็ ขอลาไปก่อนนะคะ ดื่มน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพค่ะ บ๊ายบายค่ะ